หลายคนทราบกันดีนะครับว่าอัจฉริยะทางด้านดนตรีอย่างเบโธเฟนต้องเผชิญกับอาการหูหนวก แต่เบื้องหลังความเงียบกลับเต็มไปด้วยปริศนาที่ชวนสงสัย สาเหตุใดกันแน่ที่ทำให้เขาต้องสูญเสียอาการได้ยิน อาการหูหนวกของเบโธเฟนมันเริ่มขึ้นเมื่อตอนอายุช่วง 20 ปลายๆนะฮะ เขาได้พยายามหาทางรักษาและปรึกษาแพทย์หลายคนเลย แต่ไม่มีวิธีการใดเลยที่ได้ผลจนกระทั่งเขาหูหนวกสนิทในวัย 40 ต้นๆ จะขอเท้าความไปอีกนิดนึงครับในสมัยของเบโธเฟนมันมีวัฒนธรรมการให้ปอยผม คือมันเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักและความสัมพันธ์อันดีไม่ว่าจะเป็นจากคู่รักหรือเพื่อนสนิทกัน นอกจากนี้เขายังเชื่อกันว่าปอยผมเนี่ยมีพลังนำโชคลาภและการปกป้อง มันก็เลยทำให้ปัจจุบันเรายังมีปอยผมของเบโธเฟนเหลืออยู่ 5 กระจุกนะฮะใน museum บ้างคอลเลกชันส่วนตัวบ้าง นักวิทยาศาสตร์ก็เลยเอาปอยผมเหล่านี้ไปทดสอบ DNA นั่นนู่นนี่ ปรากฏว่าเบโธเฟนมีปัญหาสุขภาพหลายอย่างเลยนะฮะเช่นอาการที่เกี่ยวข้องกับตับการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบบีแต่ที่พีคกว่านั้นคือมันมีสารหนูปรอทตะกั่วเต็มไปหมด มันอาจจะมีหลายปัจจัยนะครับที่เบโธเฟนได้รับสารเหล่านี้เช่นไวน์ที่เขาดื่ม มันมีบันทึกนะครับว่าเขาชอบไวน์ตัวหนึ่งมาก ซึ่งมันเป็นไวน์ราคาถูกอ่ะแล้วก็มักจะมีการปรุงให้หวานด้วยน้ำตาลตะกั่วและสารเหล่านี้มันถูกใช้ในหลายกระบวนการผลิตไวน์นะตั้งแต่กาต้มจนไปถึงจุกปิดขวด ซึ่งเบโธเฟนนะครับมีชื่อเสียงในเรื่องของการดื่มไวน์อย่างหนักอยู่แล้วคืออย่างน้อยต้องวันละ 1 ลิตร และเขาก็มาเมากันด้วยว่าในขณะที่เบโธเฟนใกล้จะตุยเนี่ยเบโธเฟนขอไวน์แบบมาป้อนฉันหน่อยเถอะแล้วก็พูดว่าเนี่ยน่าเสียดายน่าเสียดายจังเลยมันสายเกินไปแล้ว เมื่อเขาเห็นว่าลังไวน์12 ขวดจากผู้จัดพิมพ์ของเขาเพิ่งมาถึงที่บ้านเพิ่งมาส่งแต่คือเขากำลังจะตุยแล้วอดเลยไวน์12 ขวดอย่างเงี้ยและนอกจากนี้เบโธเฟนยังได้ปรึกษาแพทย์หลายคนนะครับเพื่อหาวิธีบรรเทาอาการปวดท้องและการสูญเสียการได้ยิน การรักษาที่เขาได้รับนะครับมีทั้งการใช้กระแสไฟฟ้าโดยตรงที่หูนะฮะบางครั้งเขายังเคยใช้ยาพร้อมกันถึง 75 ชนิด ซึ่งมันเป็นไปได้ว่ายาหลายชนิดนั้นมันมีสารตะกั่วผสมอยู่ด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะครับเขาเริ่มบ่นถึงปัญหาการได้ยินครั้งแรกในจดหมายเมื่อตอนอายุ 30 ปี เป็นไปได้ยากมากที่เขาจะมีระดับสารตะกั่วในเลือดสูงในช่วงนี้ นอกจากนี้การดื่มไวน์ราคาถูกที่ปนไปด้วยสารพิษเนี่ยก็เพิ่งจะมาดื่มหนักๆในช่วงท้ายชีวิตของเขาแล้วดังนั้นสาเหตุการที่เขาหูหนวกยังคงเป็นปริศนานะฮะแต่วันหนึ่งด้วยความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์ เราจะได้รู้คำตอบกันอย่างแน่นอน